สวัสดีครับ ผมแซนที่วาวาเจ้าใหม่เจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้ววันนี้เราจะมาสอนสูตร ขออภัยครับ ก่อนอื่นให้กดไปที่ กดตามผมนะครับ สูตรรถบินครับเนี่ย สูตรรถบินนะครับ FLYINGCAE เหรอ กดตามผมนะครับเนี่ย แล้วความเร็วสัก 60 ดูครับ โอ้ ตาย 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 ไม่บินอะ สูตรรถบินนะครับเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ที่มันไม่บินก็เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะผมไม่กดสักทีไงล่ะครับ ไม่บินไงครับ เริ่มใหม่นะครับ 60 มันก็เริ่มบินแล้วครับเนี่ย ไปพร้อมกับรอยยิ้มใจ จากเพลงนกแอร์ นกแอร์มาไม่ได้ ไม่ได้สปอนเซอร์ครับ อู้ เห็นไหมครับ ส่วนวิธีการลงจอด โอ้ เห็นไหมครับ โปรดมองที่จอทางด้านขวาล่างของท่าน ท่านจะเห็นความเร็ว 40 นอตที่อยู่บนอากาศ ส่วนวิธีการลงจอดนั้น กูไม่รู้ ความเร็วพุ่งสูงสุดที่ 149 กิโลเมตร ความเร็วเท่ากับอากาศยานครับ แต่นี่มันรถนะ มันไม่ใช่เครื่องบิน เราต้องนับเป็นนอตนะครับ สำหรับ Grand Theft Auto San Andreas เนี่ย เครื่องบินห่าอะไรมีความเร็ว 149 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ดูสิครับ มันว่ายในน้ำได้ด้วย เห็นไหม ว่ายในน้ำได้ โอ้ ขอโทษนะครับที่ผมหายไปสักพักหนึ่ง พอดีผมมีอาการกำเริบ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ ตดครับ ก็เลย เขาเรียกว่าหายไป ดูสิครับ มันสามารถว่ายในน้ำได้ ว่ายในน้ำได้นะครับเนี่ย และขอโทษด้วยที่ผมหายไปนะ เดี๋ยว ทำไมเลือดลดวะ นี่กูคิดไปเองหรือว่าเกมมันบั๊ก ไม่น่าจะคิดไปเองหรอกมั้ง ใช่ กูไม่ได้คิดไปเองจริงๆ เพราะกูกำลังจะตาย ตายแล้ว เออ อีกอย่างนะครับ รถคันนี้มันไม่ได้ลอยได้อย่างเดียว รถคันอื่นก็สามารถลอยได้นะครับ รถคันอื่นก็สามารถลอยได้ เช่นรถบรรทุก รถอีแต๋น รถไก่ ไม่ใช่ รถอีแต๋นไม่มีในเกมนะ รถแท็กซี่ก็สามารถบินได้นะครับ รถ NPC กากๆ ก็บินได้นะครับ จักรยานบินไม่ได้ครับ รถสองล้อบินไม่ได้ครับ งั้นวันนี้เราก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ เพราะแม่งบั๊กแล้วครับ เอ้า อีเวรเครื่องกูค้าง ขอโทษนะครับ